ก็บรรยากาศดีอยู่ได้เย็นสบายครับผม
น่ามาเที่ยวนะคะทุกคนที่นี่อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องทิปพาไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรามาทำอะไรคะ เราไม่ได้มาเที่ยวนะคะ เรามาทำแผนนะคะ เดี๋ยวเราจะแบบให้ดูบรรยากาศที่เรามาทำงานวันนี้นะคะ เพื่อทุกคนทำแผนก็คือเอาคนร้ายมาทำแผนทำแผนประกอบการทำแผนประกอบการไม่เราเอาน้ำไม่เต็มปากเลยนะไปเลยค่ะไปช่องทิปไปเรื่อยเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมนะคะทุกคน อันนี้จะไปไหนคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่เขื่อนแล้วนะคะ วันนี้เรามากินข้าวมาเดทกันเพื่อนนะคะทุกคนเรามาโดยรถโกโบริข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปดูกันเนาะไปกินข้าวรีวิวหน่อยสิ
คนเขาสวยมาก
บรรยากาศก็คือดีอ่ะอุ้ยย้อนยืนตรงนี้ก็โคตรสวยมาก
บรรยากาศ ถ้าใครเหงาก็ไปว่ายน้ำได้
อะไรวะ
เราจะมากินอาหารที่ครัวพานคำนะคะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะคะทุกคนไปละ ไปกันย้อน ไปค่ะ นี่นะคะ
ถ่ายวิดีโอไม่ต้องไปขอ
ค่ะวันนี้นะคะเรามากินข้าวที่ร้านอาหารพานคำนะคะ ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ นี่ค่ะก็มีส้มตำนะคะ มีอะไรวะ
ข้าวอะไรสักอย่างแหละ บ้าน นี่นะคะ มากับเพื่อนๆค่ะทุกคน รีวิวเมนูค่ะเมนูนะคะเนี้ย
รู้สึกว่าอร่อยนะคะแต่ยังไม่ได้กิน
หมูทอดกระเทียม นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เอกายอน แม่งไม่สนใจเลยเลยเห็นเพื่อนไหม มา ฮัลโหล 안녕하세요 ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาของไปเก็บ
อาจารย์แกงค่ะ อาจารย์แกง
<laughs> มาพักข้างในเดี๋ยวดูห้องข้างในกันนะคะทุกคน ไปค่ะ เฮ้ยห้องก็คือเลิศเด้อว่าไม่ได้นะแม่ เป็นห้องนะคะที่อาจารย์เช่ามาเนาะนุ่มนี้ เป็นไงคะห้อง โคตรดีเลยค่ะ ดีมากสิ นี่ค่ะทุกคน ห้องนอนเราวันนี้ จะเดินเล่นนะคะ ตอนเย็นตอนนี้อาจารย์ปล่อยให้พักก็มาเดินกับเพื่อน <sighs> อากาศดี อากาศก็ดีอ่ะทุกคน นี่ รอบๆ ดีมาก ใช่ไหม <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกันนะคะเขามีถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยก็คือ สวยมากอากาศดีอะตอนเย็น มาเดินออกกำลังกายผ่อนคลายนะคะเรามีกินข้าว6 โมงเย็นค่ะ ไปค่ะ ค่ะวันนี้เป็น
สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องที่
ที่ไหนคะเนี่ย
อุบลนะ
ตอนนี้ก็คือหอบแล้วตอนนี้จะย้ายประเทศแล้วค่ะทุกคน
ประธานบริษัทนำทีมนะคะ
เอารถไปขึ้นเครื่องก่อน
ไปค่ะเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องกันนะคะ
เอารถไปเอากระเป๋าไปโหลดก่อน
เอาไปเช็คก่อนนะคะทุกคน
ไปโหลดเครื่อง
ตอนนี้ก็ กำลัง จะออกรถนะคะทุกคน วันที่สองของเราวันนี้เราก็ จะทำงานวันถึงเที่ยงนะคะแล้วก็ เพื่อนข้างหลังด้วย อันนี้เราจะไปไหนคะเพื่อนๆใช่เหมือนมาเที่ยวเลยเนาะ
เราจะไปนำเสนอโครงการต่อ
โอเค
ช่องทิปไปเรื่อยนะคะเพื่อน
ฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวไว้ไปตัดคลิป
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณไกด์
ตอนนี้เราอยู่ที่อู่ข้าวอู่น้ำครับหากท่านมองไปทางซ้ายครับ
ขอโทษ
จะเห็นเป็นสัตว์สีขาวสีล้อครับทาง
ไปกันไหนวะวันนี้เราจะทำคลิปมา
เราอยู่ที่
เร็วจะถ่าย
อู่ข้าวอู่น้ำนะคะ ไปดูที่ทิปไปเรื่อยนะ
นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วตอนนี้แดดร้อนมาก
สวัสดีค่ะ
เป็นเวลาตอนนี้เวลาอยู่ที่แบบมันจะเกือบจะเที่ยงแล้วอะเข้าใจไหมคะทุกคน
เข้าตำแจมมึงอะห้ามเข้า
อะไรวะไป
ห้ามเข้า
บรรยากาศข้างในนะคะทุกคนก็ดีอยู่ น้ำสีฟ้ามาก
เดี๋ยวจำรถกอล์ฟเธอรถกอล์ฟเธอน่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะทุกคน ค่ะ
หนึ่งสองสาม
เลยอะ สวัสดีค่ะทุกคน
อยู่ที่อู่ข้าวอู่น้ำครับผม
อากาศบรรยากาศตอนนี้คือยังไงคะดีเนาะ
ก็บรรยากาศดีอยู่ได้เย็นสบายครับผม
น่ามาเที่ยวนะคะทุกคนที่นี่อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ อากาศก็ดีรอบๆนี่ค่ะไปดู ดีเนาะ ที่แบบว่าอยากมาเนาะนี่ก็คือดีมาก ใครที่อยากมานะคะก็อยู่ที่ขอนแก่นนะคะทุกคนอยู่ใกล้เขื่อนอุบลรัตน์เลย ค่ะเดี๋ยวก็ฝาก มาด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้เพื่อนก็นะคะได้เจอรถเก่านะคะที่แบบไม่รู้จะไปไหนแล้วตอนนี้
มันจะแรงได้ยังไงไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา รถซื้อแกงแล้วใครจะแซงก็ไม่ว่าจะถึงช้ากว่าแต่ก็ถึงเหมือนกัน
โอ๊ยที่สุดเลยเนาะ มา นี่ สตาร์ทรถขับกลับเลยค่ะทุกคนขับกลับเลย อย่าหาทำอย่าหาทำ เพื่อนก็เล่นมานั่งใกล้ ฮัลโหล